ถ้าไปดูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อย่างจุดนี้ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่เลยครับสำหรับดอกบัวตองที่บานอยู่บนยอดดอย <laughs> อยู่บนยอดดอยแม่อูคอครับตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่ครับ ทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่า ทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอเริ่มผลิบานและประมาณ10%ตัวเลขนี้สำคัญนะคุณผู้ชม เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงนี้ของปี
ครับ
จะต้องบานอย่างน้อย
อ่
50% เพราะ
ค่ะ
า
ว่าสัปดาห์หน้ากลางเดือนพฤศจิกายนจะต้องบานเกือบ 100% แล้ว ก็อาจจะเพราะว่าอากาศหนาวมาช้าหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ และจุดนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมไม่ต่ำกว่า 100,000 คนต่อปีเลยครับ ถ้ามาที่นี่ครับนอกจากจะได้ไปชมความงดงามของทุ่งบัวตอง อากาศที่เย็นสบายแล้ว ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกจำนวนมากนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นสายมูสายบุญ
ค่ะ
สำนักสงฆ์ดอยมูหยาครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนชาวปากากยอก็มี หรือว่าจะไปที่บ้านหัวน้ำแม่สุรินทร์อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แบบนี้นะครับ ไปดูกาแฟเด็กดอยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าจะไปที่วัดต่อแพก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสแล้วครับ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยขึ้นมาเที่ยวแล้วนะครับ ก็เริ่มบานไปแล้ว 10% นะครับ ยังไงก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาสัมผัสทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ ไม่ว่าจะมีเรามีตลาดบัวตองด้วยนะครับ มีผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ มาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาชื่นชมทุ่งบัวตองดอยแม่อูคออำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน
พาไปดูกิจกรรมดีๆ ไหนๆก็ไปเที่ยวธรรมชาติแล้วก็คืนอะไรให้กับธรรมชาติบ้าง
ค่ะ
หยิบหนังสติ๊กขึ้นมาแล้วก็ยิงออกไป นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนักท่องเที่ยวกำลังยิงกันแบบนี้นะครับ
อืม
เป็นการยิงลูกมะค่าโมงครับ ไปในพื้นที่ป่าทับลาน เป็นป่ามรดกโลกนะครับ ป่า2ดินแดนมรดกโลกเขาใหญ่ดงพญาเย็น และพื้นที่สงวนชีวมณฑลเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ หลังจากที่เดินทางมาพักค้างแรมกางเต็นท์กัน ชมดอกไม้สวยๆแบบนี้ จุดนี้ก็คือที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ และไม่ไกลกันจากจุดเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับ ศูนย์เรียนรู้ดอกไม้เมืองหนาว Flora Park ก็มีการตกแต่งด้วยดอกไม้งดงามทีเดียวนะครับ
ค่ะ
มีทั้งบลูซาเวีย ดอกพิทูเนีย เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนดอกไม้จริงอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ดอกไม้แบบเทคโนโลยีอันล้ำสมัยอยู่ในอาคาร
เออ
อ๋
โอ
ค่ะ
้
อ
เดินเข้าไปไม่รู้จะถ่ายรูปมุมไหนก่อนเลย เพราะว่าสวยทุกมุมนะครับ เป็นลักษณะของศิลปะ immersive ครับ ผสมผสานเทคโนโลยีแล้วก็ธรรมชาติเอาไว้ด้วยกันเนี่ย
อืม
คุณสิริมาคุณวีริศ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปปุ๊บต้องมีสักรูปนะแล้วรูปเดียวไม่
ค่ะ
อืม
พอด้วย ต้องถ่ายหลาย ๆ รูปมาอัพในโซเชียลสักหน่อยนะครับ ซึ่งภายใน Cloud Airship ก็จะมีเทคโนโลยี Immersive Arts ด้วยนะครับ ก็จะเห็นภาพความงดงามแบบเมื่อสักครู่นี้เลยครับ
อ่า
ค่ะ